ต้องเล่าว่าในอดีตเนี่ยเมืองจันท์มันเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทั้ง ทั้งดินทั้งต้นไม้ทั้งน้ำสมบูรณ์ทุกอย่างเลย แล้วก็มี ทรัพยากรที่มีค่าก็คืออัญมณีต่างๆเนี่ยในใต้ดินด้วย พลอยแต่ละที่ในโลกเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ที่มีความสวยงามเนี่ยแตกต่างกันหมด แต่ว่าที่เมืองจันท์เนี่ยเราขึ้นชื่อเพราะว่าเรามีความหลากหลายของชนิดของอัญมณี ตั้งแต่บุษราคัมเขียวส่องไพลิน สตาร์หรือทับทิม อันนี้สามารถค้นพบได้ที่เมืองจันท์ทั้งหมดเลยครับ เนื่องจากว่าเรา ทราบมากันตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษอยู่แล้วว่าตรงนี้บริเวณลานแร่บางกระจะเนี่ยมันมีพลอยที่ มากมาย แล้วก็ กินเนื้อที่เนี่ยร่วมเป็นสิบตารางกิโลเมตรเลย เรียกได้ว่าขุดไปตรงไหนก็มีโอกาสเจอพลอยได้หมด มีช่วงยุคนึงเขาเรียกว่ายุคตื่นพลอยนะครับ ที่เมืองจันท์เราเป็นที่รู้จักมากก็เพราะว่า ทำการค้นพบพลอยที่เรียกว่าทับทิมสยาม ตรงบริเวณ รอยต่อจันทบุรีตราด บริเวณเนี่ยมันทำให้พลอยเมืองจันท์มีชื่อเสียง เพราะว่าพลอยทับทิมเนี่ย ที่พบเจอที่นั่นมีคุณภาพ สีแดงเลือดนก หาพบเจอได้มาก นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งพลอยทับทิมแหล่งใหม่ของโลก จันทบุรีก็เลยเฟื่องฟูมากในเรื่องอัญมณีในยุคตื่นพลอยช่วงช่วงเวลานั้นประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อน เสียดายครับ เสียดาย แล้วก็ที่เรา เอ่อเราทำตรงนี้มาก็เพราะว่ามันเริ่มหายไปแล้วนี่แหละครับ ก็คือมันเป็นความเสียดายที่น่าหวงแหนไว้มากครับ เพราะว่ามันนอกจากมันจะเป็นภูมิปัญญาของคนเมืองจันท์แล้ว มันเป็น ความทรงจำของครอบครัวที่ผมว่ามันมีค่ามากที่สุดเลยครับ